นี่กับตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
เทเลยลูกเทเลยครับ
มีหนูนะ
เทเลย
ตอนนี้
เทเลย เทดิเทดิ น้องเทให้ปลาเลยลูก เทให้ปลาเลย
ร้อยสาวเจ้า
ไปได้ตึก ราคาปะจะไม่ ลูกฟังไปเลย
เอาเลย เอาเลยเอาอาหารให้ปลาเลยลูกไม่ต้องดูเครื่องบินด้วยลูกเอาอาหารให้ปลาก่อน เอาอาหารให้ปลาก่อนเร็ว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 เอาเทให้ปลาเลย เอาเทให้ปลาเลยนี่ปลาเยอะแยะเลยปลาหิวแล้วปลาหิวแล้ว อู้ปลาหิวแล้วปลาหิวแล้วปลาหิวแล้ว ว้าว โอ้ปลาเยอะแยะเลย ดูอะไรครับ ดูอะไรเหรอ
หาปลา
ปลาปลาอยู่ไหนครับ
ให้ปลาเยอะๆ
ปลาเยอะๆเลยอ้าวเทให้ปลาเลยครับ โห อะไรเอาเทให้ปลาเลย
บ้า บ้า ปลาสะดุ้ง
ปลาสะดุ้งปลาไหนสะดุ้งตัวสะดุ้งปลา เทเลย เทดิ
สะดุ้ง อ้าวสะดุ้งแล้ว นี่
เทเลยครับ เทเลยครับ
ปลาขาวสะดุ้ง
ใครสะดุ้ง โอ้โหเอาขวดมาดีๆลูกเก็บขวดใส่ถังก่อน เทเลย เดินมาแหมหน่อย
เอาไปเอาไปเลย อาหารปลา อาหารปลาค่ะ อาหารปลา อาหารปลา ค่ะ อาหาร อาหารปลา ไม่ได้ไปให้
โอ้ปลามารอนี่เยอะแล้วน้องเอาให้ปลาเลย ให้ออมมาให้ปลาเลยนะ โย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 เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยเหรอ เอาฝาใส่ถังลูกฝาใส่ถัง
โอ้ไปกินเลย
ครับ
ไปกินเลย
อ่า